วันนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วและเปลี่ยนไปมากมายวันนี้เราจะทำธุรกิจแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้วเรามองว่าเมอริสเป็นจุดเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงชีวิตหลายชีวิตวันนี้การกลับมาของผมเนี่ยผมเชื่อมั่นกับธุรกิจเมอริทนะครับแล้วก็จะนําพาทุกท่านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับผมผมเชื่อมั่นมาก100%ครับธุรกิจเมอริทเนี่ยเป็นธุรกิจที่เหมาะกับทุกเจเนอเรชันเลยรับรองได้เลยคะ่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนเจเนอเรชันไหนอยู่ในรูปแบบธุรกิจของยุคสมัยไหนคุณจับต้องและ รับความสําเร็จกับเมริตได้อย่างแน่นอนค่ะเมริตเองเนี่ยนะคะเราต้องการให้เติบโตในโลกของดิจิทัลนะคะในโลกของการตลาดออนไลน์อย่างแท้จริงเราเองนะครับเรามีความเชี่ยวชาญในด้านการทำรตลาดออนไลน์เรามีความเชี่ยวชาญในด้านการสร้างสารรค์เครื่องมือต่างๆและเรามีความเข้าใจว่าวันนี้นักธุรกิจเองเนี่ยต้องการอะไราง เมลิสเองเนี่ยมีเครื่องมือนะคะครบครันมากๆนะคะเรามีมากกว่าหลายหลายแบรนด์นะคะที่ทำตลาดอยู่ต้องบอกว่าเราเนี่ยครบมากนะคะในเรื่องของเครื่องมือเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณเลือกเมลิสนะคะคุณจะมีเครื่องมือทำการตลาดโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเองเลยแม้แต่บาทเดียวถ้าท่านที่กำลัง ะะหาธุรกิจอยู่หรือท่านที่กําลังดิ้นรนอยู่หรือท่านที่กําลังอยากจะรอดนะคะอยากจะฝากเมอริสนะคะให้ทุกท่านเข้ามาศึกษาแล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆค่ะถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนแต่โลกมันเปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยนมันมีปัญหาแน่นอนเมอริสคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกค่ะ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกท่านได้ก้าวเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับทุกๆท,ท่านสามารถประสบความสําเร็จได้อย่างแน่นอนครับเพราะเรามีเครื่องมือที่นำพาให้ทุกท่านประสบความสําเร็จได้นะครับผมทําได้ทุกท่านก็ทําได้เหมือนกันในเมื่อวันนี้เรามีโอกาสทําสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้สร้างรายได้ที่เยอะกว่าได้ถ้าใครที่เจอโอกาสดีๆของเมอร์ลิสแล้วนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ดิฉันพูดลองสัมผัสด,ด้วยตัวคุณเองค่ะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรามีความเชี่ยวชาญน,นี้จะสามารถตอบโจทย์ให้กับคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัเนี่ยสามารถใช้ทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถนําเครื่องมือเหล่านี้ไปสร้างความสําเร็จเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเครื่องมือที่เรามีทั้งหมดนี้จะสามารถสร้างความสําเร็จและให้ทุกคนทํางานได้แบบง่ายๆไม่ว่าวันนี้คุณจะมีประสบการณ์หรือไม่ประสบการณ์ เราเชื่อว่าวันนี้เพียงแค่คุณก้าวเข้ามาในมนุษย์กับเราเนี่ยคุณทำได้แน่นอน